สวัสดีครับผมวันนี้ก็ ขออนุญาตกล่าวขอบคุณก่อนนะครับพี่เจนนี่ครับที่ เอ่อพี่เจนนี่ได้สั่ง หลวงปู่หมุนนะครับก็เป็นรูปหล่อท่านนะครับ นี่เป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะนะในพิธีไหว้ครูนะฮะ ก็เรียบร้อยครับผมก็แถม พระปิดตาไปสององค์นะครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมแถมพิเศษนะครับ สำหรับพี่เจนนี่เลยนะฮะก็ โทรมาปุ๊บ add ไลน์โอนตังปุ๊บเลยครับก็อนุญาตแถมองค์นี้นะครับ เป็น รูปหล่อ จิ๋วนะครับของหลวงปู่หมุนเนาะครับเป็นองค์สุดท้ายเลยครับ ท้ายสุดแล้วฮะหมดแล้วครับอันนี้นะครับ ให้กับพี่เจนนี่นะครับ ขอร่วมบุญด้วยเพราะว่าพี่เจนนี่โอนมา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ผมก็จะหักค่าส่งนิดนึงนะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็ทำบุญครับปกติองค์นี้ผมก็ เอ่อ ปล่อยเช่าบูชาประมาณสองร้อยบาทนะครับแล้วก็แต่ว่าต้นทุนก็คือห้าสิบบาทจากวัด แล้วก็ ให้พี่เจนนี่ไปนะครับเดี๋ยวผมส่งให้พรุ่งนี้นะครับอย่างอย่างไวสุดพรุ่งนี้เนาะแต่ถ้าไม่ทันไงเดี๋ยวผมอาจจะขอขอบอกพี่อีกทีนะครับแต่ว่าส่งแน่นอนครับ เพราะว่าวันนี้ติดภารกิจแต่จะพยายามไปส่งให้นะครับ ก็ขอ อนุโมทนาด้วยครับสาธุด้วยครับนี่ เป็นสี่องค์ทั้งหมดนะครับก็เช่ามาจากวัด หนึ่งพัน บาทแล้วก็ บวกค่าส่งกับค่าทำบุญด้วยก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ และที่เหลือก็จะรีบเอาไปทำบุญเร็วๆนี้นะครับครับ โอเคครับก็ ในส่วนของที่เหลือนะครับที่เหลือตอนนี้เลยนะฮะ ของ หลวงปู่หมุนเนาะครับเป็นวัตถุมงคลที่ มีพุทธคุณสูงมากเลยครับถ้าท่านอธิษฐานจิตให้ แน่วแน่แล้วก็ตั้งใจในการทำงานอะไรต่างๆเนาะ ท่านช่วยเหลือช่วยเหลือแน่นอนครับ ก็ตอนนี้นะครับ ที่เหลือนะครับก็จะมี นี่นะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งเหรียญนะครับก็คือ รุ่น มังกรคู่นะครับนี่เหรียญเหรียญสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่ารอนะครับนี่เหรียญสุดท้าย สวยงามมากครับเหลือหนึ่งเหรียญสุดท้ายนะครับ ไม่อย่างนั้นก็ต้องรอผมไปทำบุญที่วัดนะครับซึ่งคาดว่าจะไปเร็วๆนี้นะครับ อ่าเหรียญมังกรคู่ผมให้ดูนะครับเนี่ย สวยงามมากจริงๆครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ด้านหลังก็เป็นยันเรียบร้อยครับ นี่ครับ รุ่นนี้ก็ เป็นรุ่นที่นิยมมากนะครับ เดี๋ยวให้ดู รหัสนะครับ กล้องผมอาจจะโฟกัสช้านิดนึงนะครับ สี่ ศูนย์เก้าหนึ่งครับ สี่ศูนย์เก้าหนึ่งครับ เป็น เลขที่ออกก็ไม่ใช่ครับเป็น รหัสของ เหรียญรุ่นนี้นะครับนี่แต่ว่า สร้างเกือบหมื่นเหรียญมั้งครับถ้าเป็นรหัสสี่ตัวเนาะ นะครับก็เอ่อ ดูเพลินๆนะครับเนี่ยสวยงามนะครับถ้าเอาไปเลี่ยมใส่ทอง หรืออะไรใส่กรอบเงินหรืออะไรสักอย่างเนี่ยจะสวยงามมากเลยครับ เหรียญมังกรคู่นี้เป็นเหรียญที่สวยครับมีเพื่อนๆสนใจสั่งกันหมดแล้วครับเหลือเหรียญสุดท้ายนะครับ ของผมก็ยังไม่เหลือเลยครับผมก็ แบ่งให้พี่ๆน้องๆไปนะครับเหรียญสามกษัตริย์ผมอะ เรียบร้อยไปแล้วครับตรงนี้ก็เจ็ดร้อยบาทนะครับ เออพูดผิดขออภัย ห้าร้อยบาทพร้อมส่งครับนะครับ เอ่อต่อมาครับก็จะเป็นรูปหล่อท่านนะครับ เนื้อทองแดงครับ ห้าร้อยบาทนะครับนี่ครับก็อย่างที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ อืมครับนี่ครับ จะมีเลขชัดเจนนะครับแล้วก็มีละมีโค้ดมีอะไรต่างๆนะครับ สวยงามนะครับหลวงพ่อหมุนนี่ นี่ครับ หน้าเหมือนท่านเลยครับเนี่ยสวยงามครับ นี่ครับก็เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งพร้อมส่งนะครับเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งครับโอเคครับก็ แล้วก็ใครสั่งมาสองชุดผมก็แถมเนาะ เหลือแค่ สี่องค์สุดท้ายครับนี่พระปิดตา เนื้อมวลสารอย่างดีเลยนะครับแล้วก็พิธีดีมากครับ เนี่ยก็ใครสั่งสองเหรียญนี้ก็ผมแยกให้ เหรียญละสององค์นะครับนะเหมือนพี่เมื่อสักครู่นี้ครับนะครับ โอเคครับก็เพื่อนๆอยากให้รีวิว องค์ที่ผมเช่ามาที่จะ ที่จะเอ่อ เอาไปเลี่ยมนะครับอ่าหรือถ้าเพื่อนๆอยากจะแบ่งปันก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็เดินทางไป ที่วัดนะครับก็คือ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็คือ รุ่นที่ ถูกสุดที่ผมจะซื้อได้นะครับตอนนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับก็ โอ้แบบห้าปีที่แล้วเนี่ยก็หลักพันอยู่เลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ขึ้นเป็นหลักหมื่นครับไม่ใช่เพราะกระแสนะครับไม่ใช่เพราะการปั่นนะ อ่า ส่วนหนึ่งจะเป็นที่เขานิยมกันมากครับ นิยมมากเพราะอะไรฮะผมจะบอกให้ก็คือ เหรียญที่หลวงปู่หมุนปลุกเสกหรือเป็นเหรียญของหลวงปู่หมุนเนี่ยมีพุทธคุณ พุทธคุณมากครับ นะถ้าเกิด เหรียญสวยก็จริงหรือเหรียญ เขาปั่นจริงๆอ่ะ ปั่นได้สักระยะหนึ่งแต่ถ้าพุทธคุณท่านไม่ดีเนี่ย เราขออะไรไม่ได้หรือ ไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงครับเอาผมพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะ ก็จะไม่ส่งผลถึงคนที่บูชาถูกต้องไหมครับเนาะไม่ว่าเหรียญจะถูกหรือเหรียญจะแพงครับผมเน้นเสมอครับว่า หลวงพ่อหมุนท่านช่วยเท่ากันนะฮะผมว่าคิดว่าอย่างนั้นเนาะเพราะว่าเราตั้งใจแล้วเนาะเราห้อยท่านไว้นะครับ ท่านก็จะช่วยเรา ให้พ้นจากภัยนะครับแล้วก็ส่งเสริม ในเรื่องต่างๆที่เป็น ผลบุญนะครับที่เป็นกรรมดีของเราเนาะถ้าเราทำดีนะครับนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นเขาเรียกว่า รุ่น หมุนเงินหมุนทองนะครับอ่าเป็นประมาณนั้นนะฮะ ก็สร้างในปี อันนี้ก็ประมาณปี สี่สองนะครับออกจากวัด รุ่นเขาเรียกรุ่นประคำสิบแปดเมตรนะฮะรุ่นประคำสิบแปดเมตรนะครับ แล้วก็มีรุ่น หนากระบางด้วยนะครับนะครับ สำหรับรุ่นประคำสิบแปดเมตรกับสิบเก้าเมตรต่างกันยังไงก็คือผมได้ถามทางพระที่ประจำวัดอยู่นะครับตอนนี้ก็คือ เอ่อเกิดจากโรงพิมพ์นะครับโรงพิมพ์แรกกับโรงพิมพ์ที่สองเนี่ย เอ่อพิมพ์มาแล้วก็มันเกิด เม็ดมันไม่ชัดเจนนะฮะเขาก็เรียกเลยเรียกว่าประคำสิบเก้าเมตรกับสิบแปดเมตรนะฮะแล้วก็มีเหรียญมีหนามีบางนะครับ แล้วแต่ ที่เขาปั๊มออกมาเนาะ เอ่อรุ่นหนารุ่นประคำสิบเก้า สิบเก้าเมตรและเหรียญหนาจะนิยมสุดนะครับ รุ่นประคำสิบแปดเมตรและเหรียญบางจะนิยมน้อยสุดแต่สำหรับประคำสิบแปดเมตร จะมีไหลผดตรงนี้ครับกับไหลไม่ผดนี่ ไหลผดก็นิยม มากกว่าไหลไม่ผดเนาะอันนี้จะเป็นไหลไม่ผดเนาะไหลเรียบนะแล้วก็ นะครับแต่ว่า เป็นถูกสุดที่ผม พอจะเช่าหาได้แล้วครับตอนนี้นะครับ ถามว่าของแท้ไหมครับอันนี้คือออกจากวัดเลยครับเนาะเนี่ยผมติดโลโก้วัดเลย ราคายังอยู่ครับเดี๋ยวจะเอาไป ใส่กรอบนิดนึงนะครับเนาะนะครับ ก็อยากจะห้อยท่าน คือ ผมว่าเหรียญทันท่านหรือไม่ทันท่านเนี่ยท่านช่วยหมดนะครับผมว่านะ เพราะว่าก็จะมีมวลสารของเหรียญเก่าๆอยู่ที่ท่านปลุกเสกไว้นะครับ โดยเฉพาะเนื้อผงหรือเนื้อเนี่ย เนื้อทองแดงเนี่ย เนี่ยเนื้อผงแบบนี้ครับก็จะมีมวลสารที่ท่านปลุกเสกไว้อยู่แล้วผมว่าไม่ท่านช่วยเราตลอดอยู่แล้วครับนะเพราะฉะนั้น ที่ผมอยากจะซื้อไว้ก็คือผมอยากจะซื้อเอออยากจะเช่าเหรียญที่ทันท่านสักเหรียญหนึ่งหนึ่งเหรียญนะครับเอาไว้เป็นสิริมงคลกับตัวผมเนาะเพราะว่า เวลาผมจะได้ นับถือท่านอยู่แล้วครับนะก็คืออยากจะมี วัตถุมงคลชิ้นหนึ่งที่ทันท่านแล้วก็เราชอบด้วยนะเป็นรุ่นนี้ ผมเหรียญเห็นเหรียญกลมๆเนี่ยผมชอบมากเลยครับเนี่ย สวยงามครับพอๆกับเหรียญมังกรคู่เลยเนี่ยเหรียญนี้นะครับ ครับผมก็ เหรียญนี้นะครับก็ เป็นเขาเรียกว่า นิยมนิยม ครับเป็น เหรียญนี้ก็เขานิยม หามาไว้กันนะครับนี่ครับ เพราะเป็นรุ่นสิริมงคลแล้วก็ชื่อดีครับรุ่นหมุนเงินหมุนทองนะครับ นี่ประคำด้วยสิบแปดเมตรสิบเก้าเมตรก็ว่านไปนะครับตาม ตามบล็อกที่ เราได้มานะครับก็อย่างที่บอกให้ก็คือสิบแปดเมตรประคำสิบแปดเมตรบางนี่จะจะถูกที่สุดนะครับนะฮะ ออกจากวัดป่าหนองลมนะครับ ปี สี่สองนะครับนะ หรือจริงๆเขาเรียกว่ารุ่นเจริญลาภนะครับเนี่ยรุ่นเจริญลาภนะครับนะ แต่ว่าหลักๆก็เป็นเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านนะครับนี่นี่เห็นไหมครับเลขเก้านะครับเพราะฉะนั้น ผมว่าพุทธคุณท่านสุดๆอยู่แล้วครับแล้วก็เป็นรุ่นชื่อชื่อแบบนี้ด้วยเนาะ ก็จะทำให้เรา มีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะฮะนะชื่อเป็นสิริมงคลเนาะครับ ก็มีเยอะครับเนาะก็ก็ <coughs> เป็นรุ่นที่ทันท่านนะฮะอ่า ก็มีหลายคนบอกว่า เออเหรียญที่ผมนำมาเอ่อ ให้พี่ๆน้องๆบูชา ที่ผ่านมาเนี่ยทันท่านหรือเปล่าก็บอกว่าไม่ทันนะครับ นะครับ ไม่ทันท่านเพราะว่าเพิ่งสร้างปีห้ากว่าหรือหก ห้าสิบหกเนาะถ้าเป็นเหรียญดวงเศรษฐีแต่ถ้าเป็นเหรียญกลุ่มนี้ก็จะสร้างปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับไม่ทันแน่นอนครับนะฮะแต่ว่า ชื่อมีมวลสารที่ท่านปลุกเสกไว้อยู่แล้วครับผสมอยู่แน่ๆนะฮะชัวร์ครับแล้วก็ ทำให้พุทธคุณท่าน เหมือนเดิมครับนะอันนี้ขออนุญาตบอกการันตีเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น เหรียญรุ่นนี้นะครับก็ ผมว่า ถ้าใครพอมีกำลังนะครับก็ จะจัดหาไว้ก็ได้นะครับ ช่วงนี้ก็ราคา ราคาเริ่ม คือผมผมไม่ได้มาปั่นนะแต่ว่าเป็นราคาที่ เป็นเป็นเหรียญที่ผมอยากจะเก็บไว้เนาะ ที่ที่ท่านท่านปลุกเสกครับแต่เราจะหาอะไรก็ได้ครับที่ท่านท่านปลุกเสกเนาะที่วัดก็จะมีพวกสีผึ้งก็มีครับผมเนาะ ครับสีผึ้งหรือจะเป็นลูกอมที่เป็น ส่วนผสมของรุ่นเอ่อ ดวงเศรษฐีก็ได้เนาะ ที่วัดก็มีนะครับองก็ลูกกลมเดี๋ยวผมลูกอมเดี๋ยวผมจะไป ที่วัดแล้วผมจะเอามาให้ดูเนาะก็ประมาณสักสองร้อยบาทนะครับ แต่เป็นมวลสารของรุ่นห้าที่หักหักของดวงเศรษฐีรุ่นแรกครับเนาะเพราะฉะนั้นก็พุทธคุณก็จะ ไม่ต่างกันครับนะ เนาะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ มาบอกบุญนะครับเดี๋ยว เพราะว่าเนี่ย วัตถุมงคลเหลือเท่านี้แล้วครับจาก จากที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะ มีเยอะมากเป็นถุงถุงพอสมควรครับ ตอนนี้เหลือแค่นี้ครับนะก็ มีแบ่งบูชาไปเซตเกือบหมดแล้วครับเนาะนะครับ แล้วก็มีการแจกบ้างนะครับ นิดนึงนะฮะ อ่าครับ ก็เดี๋ยวของพี่เจนนี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมผมส่งให้นะครับ เร็วสุดคือพรุ่งนี้ผมส่งให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาติดตัวไปด้วยนะครับ นะครับ ก็ ส่วนท่านที่สั่งผมมาประมาณสักยี่สิบคนเกือบยี่สิบสิบกว่าคนนะฮะ นะครับว่าจะเป็นเอ่อเหรียญรุ่นมังกรคู่ที่เป็นสามกษัตริย์อะไรต่างๆเนี่ย เหรียญเหรียญดวงเศรษฐีที่หลวงพ่อรวยมาปลุกเสกให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถึงวัดแล้วผมจะรีบ บูชามาก่อนเลยนะครับนะฮะแล้วก็เอามาไลฟ์แล้วก็มา บอกบุญพี่ๆน้องๆครับ แต่ว่าผมอาจจะส่งได้ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ บอกบอกไว้ก่อนเนาะแต่ผมส่งชัวร์ครับ เพราะว่า มีรุ่นรุ่นหนึ่งอ่ารุ่นแรกของผมที่ผมส่งให้เป็นประกันครับ บางท่านก็ อย่างพี่สมคิดอ่ะเออพี่สมคิดอ่ะ สั่งสามรอบสี่รอบนะฮะสามรอบนะครับ บางคนก็สั่งสองรอบมีครับ ต้องขอบพระคุณท่านนะ ที่ช่วย เรียกว่าทำบุญบำรุงศาสนานะครับเนาะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ ถ้าเป็นกำลังใจก็กด subscribe กด แชร์ให้ช่องด้วยนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจที่จะเขาเรียกว่าทำบุญจริงๆครับ ไม่ได้เอา วัตถุมงคลมาบวกแต่อย่างใดเนาะอาจจะบวกนิดนึงก็เป็นค่าเดินทางไม่ใช่ค่าเดินทางเล็กน้อยแต่มันเป็นค่าส่ง นะครับ ที่เหลือก็ทำบุญซะส่วนใหญ่ครับนะก็ นะครับ ความตั้งใจผมเนาะแบบนั้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวถ้าชุดชุดที่สองเนี่ยมาเนี่ยเดี๋ยวผมคุยกับแฟนก่อนว่าจะเดินทางไปช่วงไหนดีนะครับ ตอนแรกว่าจะไปช่วงปีใหม่แต่ว่า พี่ๆน้องๆก็บอกเฮ้ยไป น่าจะไปก่อน <laughs> น่าจะไปก่อนเดี๋ยวดูเสาร์อาทิตย์นี้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับ นะครับไงก็ ถ้าไม่ทันก็อาจจะเป็นเสาร์หน้าหรือช่วงปีใหม่ครับ แต่ว่าปีใหม่คนน่าจะเยอะผมว่านะนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมก็แจ้งพี่ๆน้องๆอีกทีนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ